วันนี้เราจะมา ไพหญ้าคากันนะคะ หรือบางทีเขาก็เรียกว่ากองหญ้าคานะคะ สมัยโบราณ นะคะ เอาไว้ใช้เอง ดีกว่าหายใจทิ้ง พอดีฝนตก ไปทำสวนไม่ได้ มันเลอะเทอะ เลยมานั่งกองหญ้าคาเล่นๆ เอาไว้ใช้งาน กองเอง ใช้เอง ทำเองเราอุ่นใจนะคะ อย่างหนา ใช้ได้หลายปี ไม่ได้โม้ ทำเองกับมือ โอเคนะคะ